ギアセカンド。
ก็สวัสดีสาวกเกม One Piece bounty rush กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด การ์ดทองนะครับ ซึ่งมันเพิ่งเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ คือการ์ดอันนี้นะครับ เป็นคือเปิดฉลองครบรอบ 20 ล้านดาวน์โหลดนะครับ โดยจะมีตัวให้สุ่มคือ นี่นะครับ ตัวหลักๆที่จะให้สุ่มคือซาโบนะครับ แล้วก็มันโก้นะครับ แล้วก็รอเกาะ สีแดงนะครับ แล้วก็คาเวนทีส คูมะ แล้วก็เพโรนานะครับ แต่ตัวที่ผมสนใจนะครับ นั่นก็คือ ตัวนี้นะครับ เนี่ย ซาโบไฟนะครับ ผมว่าเป็นตัวที่โหดตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ น่าจะ rare นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็คือสามารถเปิดจากกล่องทั่วไปได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ
นี่ครับ วิ่ง5คนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามันจะได้กี่ตัว ตัวที่1อุซบนะครับ นามินะครับ โอ้โห เห็นปัปโป้ นี่ครับ บุ๊กนะครับ โอ้ เพโลนาโอ้โห เวล100พอดีครับ เพราะผมมีเพโลนา99อยู่ครับ เพโลนาเวล100พอดีครับ ถือว่าพอได้นะครับ เพราะว่าผมก็ต้องการเพโลนาให้มันเป็นเวล100นะครับ แต่จะได้ซาโบไฟหรือเปล่า แต่ดูกัน น่าจะไม่ได้นะครับ อ้าว ได้มันโก้ไหมครับ โห ถือว่าคุ้มอยู่นะ
ครับแพ็คนี้ผมไม่เกลือนะครับ
ครับ ดีใจนะ โห จากที่เกลือมาหลายแพ็คนะครับ ผมว่าแพ็คนี้ผมไม่เกลือนะครับ เพราะว่า rate มันก็ ปกตินะครับ เนี่ยครับ มันโก้ผมเวล92เลยนะครับ ได้โคล่าไหมครับ ก็มาครับ ตู้ step ตู้ใหม่ตู้นี้นะครับ จะมีทั้งหมด5 step นะครับ แต่ step แรกก็จะฟรีนะครับ ส่วน step ที่เหลือก็จะ50เพชรนะครับ ทั้งหมดก็จะใช้200เพชรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามันจะได้ตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ step ฟรีก่อนเลยนะครับ step ฟรีเนี่ยผมว่าถ้าออกตัวเดียวนะครับ แปลว่าคุ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันวิ่งมาตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะกด skip ข้ามนะครับ ไม่มีจริงด้วยครับ ส่วน step ที่2นะครับก็ไม่การันตีนะครับแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้พวกนี้นะครับ ปึ๊บ ไม่วิ่งอีกแล้วนะครับ มันการันตีแค่2 step นะครับมันเลยถามว่าถ้าจะคุ้มไหมมันก็คือต้องเปิดให้ได้หลายๆ step นะครับ น่าจะไม่มีนะครับดูทรงแล้ว เดี๋ยวผมกด skip ข้ามเลยนะครับ ไม่มีจริงด้วยนะครับ ส่วน step ที่3เนี่ยครับมันก็จะการันตี4ดาว1ตัวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองกดกันนะครับ กล่องนี้ถ้าจะให้คุ้มนะครับต้องเปิดได้ซาโบนะครับแล้วก็คูมะนะครับเพราะว่าเป็นตัว legend นะครับ วิ่ง5คนเรามาดูนะครับ ลูฟี่นะครับ โอ้ น่าจะมาตัวเดียวนะครับดูทรงแล้วเนี่ย น่าจะตัวสุดท้ายเลยนะครับ
โอ้โห ได้คุมะนะครับ
ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเป็นตัว legend นะครับเป็นตัวที่ไม่มีเศษให้แลกนะครับต้องหาเศษจากการใช้เศษทองนะครับ แล้วก็ต้องรอตู้ของมันมานะครับถือว่าดีนะครับตัวเนี้ย กล่องนี้ก็อย่างที่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเปิดได้คุมะกับซาโบไฟนะครับมันก็จะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปลอง step ที่4กันนะครับ ผมอยากได้คุมะ กดรูปคุมะเลยนะครับ โอ้โหไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า โอ้เอ็มปัปโป้ ได้คอกโคไดนะครับถือว่า
Okay.
ดีนะครับเพราะว่าไม่ได้การันตีนะครับเพจไอ step เนี้ย โอ้โหได้ไนท์แมนอีกนะครับ ไม่ได้การันตีนะครับผมย้ำนะครับว่าไม่ได้การันตี step นี้เพราะว่า step สุดท้ายจะการันตีอยู่แล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ก็เสียดายตรง step ที่1กับที่2นะครับมันเกลือไปหน่อย ลองดูนะว่ามันจะได้กี่ตัวอ๋อได้2ตัวนะครับ ได้ลูฟี่ไนท์แมนกับคอกโคไดนะครับ โดยที่ step นี้ไม่ได้การันตีนะครับ เราลองมาดู step สุดท้ายนะครับที่การันตีแน่ๆนะครับตัวในนี้นะครับเนี่ย ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ มันได้แน่ๆนะครับ1ตัวแต่ถ้าจะให้คุ้มต้องได้มากกว่า1ตัวนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ขอใช้สูตรนิดหน่อย สูตรนี้อย่าทำตามนะครับมันเกลือนะครับ ปึ๊บเอากด โอ้ยปวดหัวเลยแค่วิ่งมา แสดงว่าผมอาจจะได้ตัวซ้ำนะครับหรือไม่ก็อาจจะได้ตัวที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะครับ บากี้ น่าจะได้ตัวเดียวนะครับดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหฟินิกมันโก้นะครับ เมื่อกี้ลูกฟินิกมันโก้พอดีเลยครับ โอ้โหจบเลย ได้เศษมานะครับ โอเคครับ ก็จบแค่นี้นะครับในการสุ่มตู้นี้นะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับและผมจะทำคลิปสุ่มออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ